สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูอาการรถนะครับ เบรกเสียงดัง สาเหตุอาจจะไม่ใช่ที่ว่าเบรกหมดนะครับ สาเหตุมันอาจจะเป็นที่ตัวนี้ได้นะ นี่นะครับ อันนี้เสียงดังมันเกิดจากชุดซ่อมนะชุดซ่อมเบรกมันสึกหรอนะ มันจะอยู่ข้างในลูกสูบนะ เป็นพวกชุดยางนะ เห็นไหมอันนี้คือเปลี่ยนใหม่หมดเลย
แล้วก็ชุดสลัก
ชุดสลักหมดเลยใช่ไหม
อ่ายางสลัก สลักตายคันนี้
สลักตาย
เบรกแล้วไม่คืน
มันก็เลยกดและดังตลอด
เวลา อ่าเหยียบเบรก
อ่า
พอเหยียบเบรกปุ๊บมันจะดังกึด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 เนี่ยสาเหตุ
อ่า นี่นะครับสาเหตุ เราต้องเปลี่ยนชุดซ่อมนะครับ ปกติชุดซ่อมมามันจะมาเป็นคู่มาเลยนะ เราจะไม่ได้เปลี่ยนแค่ฝั่งเดียวนะ ปกติอายุการใช้งานมันอยู่เท่าไหร่พี่บอย
อายุการใช้งาน
ใช่
ไอ้พวกนี้ถ้าเกิดหนึ่งเลย หนึ่งรถลุยน้ำสอง ทุกอย่างกันฝุ่นขาดอ่าทำให้พวกโอลุงโอลิง
ไปเร็วเลย
น้ำเข้า กลายเป็นไอ้สนิมกับลูกสูบ
อ่า
อ่า แล้วพอมันยืดตัวพอปวดตัวปุ๊บสนิมก็กัดชุดโอลิงขาด
อืม
อ่า
ทางที่ดีเราเช็คเองไม่ได้นะ ต้องให้ร้านเช็คนะอาการเนี้ยต้องเข้าร้านอย่างเดียวนะครับพี่
อ่า ใช่
ลูกค้าทุกท่านนะครับ อาการนี้ต้องเข้าร้านนะครับ ท่านเช็คเองไม่ได้นะ ต้องให้ร้านเช็คให้นะ หรือเองอย่าประกอบไม่ได้นะครับ ประกอบไม่เหมือนเดิม